เปิดละครเรื่องใหม่แรงตะวันกับค่ายน้องใหม่แกะกล่องงานนี้พี่ไก่วรายุทธเลยต้องมาขอคุมงานด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะเซอร์ไพรส์ใหญ่ๆคือคู่พระนางที่ได้พระเอกป๋าดันอ้ำอธิชาติมาประกบกับสาวน้อยหน้าคมชิปปี้สิรินเป็นครั้งแรกดูมาดดุเท่ของพี่อ้ำในวันนี้ต้องบอกว่ากระชากวัยเหมาะสมกับสาวชิปปี้มากๆยิ่งมาได้อีกคู่ขวัญเคมีใหม่ๆอย่างพีทพัชระกระโดดลงมาเล่นละครช่องสามเป็นครั้งแรกประกบสาวใสสไตล์เกาหลีออมสุชารวมด้วยน็อตวรฤทธิ์ลิฟสุพจน์พิต้านภัทลุงมีตัวเอมารวมตัวกันมากๆอย่างนี้บรรยากาศในวันฟิตติ้งเลยเป็นไปอย่างราบรื่นทีเดียวค่ะ
ละครเรื่องใหม่ของบริษัทใหม่พี่ไก่คือ Love Drama และได้ผู้กำกับใหม่พี่นายมาทำให้พี่ว่ามันน่ารักนะมันน่ารักนะตรงเนี้ยเราต้องทำให้ให้ความน่ารักตรงเนี้ยสู่สายตาคนดูให้ได้ว่าความน่ารักของตัวนางเอกเนี่ยมันซ่อนอยู่ในความที่มันไส้กุ๊กกิ๊กแอบซ่อนอยู่ในความร้ายของแต่ละตัวละคร
เรียกได้ว่าเรื่องนี้
เป็นละครเรื่องแรกที่ได้ร่วมงานเออ <laughs> เพราะเจอแต่เด็กๆที่นั้นเลยนี่ยี่สิบเอ็ดนี่เท่าไหร่นะครับ
เออสิบแปด
สิบแปดจริงเหรอ
เป็นสาวมั่นใจเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์อะค่ะ แล้วก็เป็นคนไม่ยอมคนด้วย แล้วก็ต้องมาเจอคนที่ไม่ยอมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในเรื่องบทโหดร้ายกับนางเอกมาก อันนี้พี่ไม่ได้ตั้งใจนะครับบทมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ
เป็นน้องใหม่เลยฮะ คือมันก็เป็นละครเรื่องแรกก็อยากให้ฝากติดตามกันว่าจะออกมาเป็นยังไง